สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่147นะครับข้อที่7ถึงข้อที่11ในพระคัมภีร์สดุดีบท147นั้นได้พูดถึงเรื่องของการสรรเสริญพระเจ้าในรูปแบบที่ในเรื่องต่างๆนะครับ และในพระคัมภีร์ตั้งแต่สดุดีบท146ถึง150เนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นคำว่าจงสรรเสริญพระเจ้าและจะมีคำว่าจงสรรเสริญเนี่ยนะครับเยอะมากในพระคัมภีร์สดุดีบทที่146ถึงบทที่150เนี่ยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ได้อ่านไว้ว่าจงร้องเพลงขอบพระคุณองค์ผู้เป็นเจ้าบรรเลงพิณถวายแด่พระเจ้าของเรา พระองค์ทรงคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆพระองค์ทรงประทานฝนแก่ผืนแผ่นดินและทรงทำให้หญ้าบนเนินเขางอกงาม พระองค์ทรงประทานอาหารแก่สัตว์ทั้งปวงและแก่ลูกกาเมื่อร้องขอพระองค์มิได้ทรงชื่นชมยินดีในกำลังของม้าทั้งไม่ได้ทรงปิติยินดีในกำลังขาของมนุษย์ แต่องค์ผู้เป็นเจ้าทรงชื่นชมบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ผู้ที่ฝากความหวังไว้ในความรักมั่นคงของพระองค์ในพระคัมภีร์ตรงนี้เราจะสังเกตว่าเมื่อพระเจ้าเป็นพระผู้ทรงเลี้ยงดูนั้นเราจะเห็นสองสิ่งที่สำคัญมากก็คือ1ครับเราเห็นว่าพระองค์ทรงทราบถึงความต้องการของเรา พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวอันแรกก็คือว่าบทที่147เนี่ยครับในข้อที่9นะฮะบอกว่าพระองค์ประทานอาหารแก่สัตว์ทั้งปวงและแก่ลูกกาเมื่อร้องขอพระองค์ทรงทราบถึงความต้องการเราเข้าใจว่าเมื่ออิสราเอลเริ่มต้นประเทศใหม่พวกเขาต้องการบ้านเรือนแต่ขณะเดียวกันพวกเขาต้องการอาหารด้วยและอาหารนั้นมันจะเกิดขึ้นจากการที่พระเจ้านั้นได้ทรงประทานแดดฝนให้กับเขาในข้อ7จึงบอกว่าสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงคลุมฟ้าสวรรค์ด้วยเมฆซึ่งหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าพระองค์ให้ฝนเกิดขึ้นพระองค์ทรงให้เนินเขามีหญ้าที่งดงามเพื่อจะมีเพียงพอสำหรับสัตว์ที่เขาต้องเลี้ยงดูได้พระคัมภีร์บอกว่าให้แก่ลูกกาเมื่อร้องขอสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสัตว์ที่เป็นกาเนี่ยนะฮะกามันเป็นสัตว์ที่มนุษย์ไม่ต้องการแต่ว่าพระเจ้าก็ยังดูแลเขาและในพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่9เช่นเดียวกันบอกพระองค์ประทานอาหารแก่สัตว์ทั้งปวงในคำว่าสัตว์ทั้งปวงเนี่ยนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าบีมาบีมานั้นไม่ใช่คือสัตว์ทั่วไปนะครับแต่เป็นสัตว์ที่เรียกว่าสัตว์ป่าสัตว์ร้ายทำให้ผู้คนกลัวแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ก็ยังทรงสนพระทัยที่จะเลี้ยงดูมันแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวก็ตามวันนี้พระเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงดูทุกสิ่งเสมอนะครับตั้งแต่สิ่งที่ร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์หรือไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือพระองค์ก็ยังเลี้ยงดูนั่นคือพระองค์ทรงทราบถึงความต้องการของสิ่งเหล่านั้นประการที่2ก็คือพระองค์ทรงประทานเป็นพิเศษกับคนที่ยำเกรงสังเกตในข้อที่10 11นะบอกว่าพระองค์ไม่ได้ยินดีในกำลังม้าพระองค์ไม่ได้ยินดีในกำลังของมนุษย์นะครับแต่พระองค์ทรงยินดีในใครข้อ11บอกว่าพระองค์ยินดีในคนที่ยำเกรงพระเจ้าพวกเขาจะเป็นคนที่พระเจ้าชื่นชมยินดีและพระองค์จะเลี้ยงดูพวกเขาเพราะคนเหล่านี้เมื่อยำเกรงพระองค์เขาฝากความหวังของเขาไว้กับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าทรงสนพระทัยคนที่ยำเกรงพระองค์เป็นพิเศษเพราะว่าพวกเขาเองนั้นให้เกียรติต่อพระเจ้าเขารักพระองค์เขาฝากความหวังของเขาไว้กับพระองค์เขารู้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยเพียงผู้เดียวดังนั้นเองพระองค์จึง ทรงประทานสิ่งที่พิเศษกับเขาผมเคยได้ยินบางคนว่าอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยแต่ถ้าพระองค์ไม่ได้ช่วยก็ไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่าสำหรับพวกเขาไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าเพราะเขาไม่ได้เอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งและเป็นความหวังเดียวของเขาดังนั้นเองเมื่อเขามีท่าทีเช่นนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นการอวยพรเป็นพิเศษไม่ได้แต่ถ้าเขามีท่าทีที่ยำเกรงต่อพระเจ้าเขาจะเห็นการอวยพรที่พิเศษในชีวิตของเขาดังนั้นเองวันนี้พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูนะครับพระองค์ทรงทราบถึงความต้องการของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและพระองค์ทรงให้เป็นพิเศษกับคนที่ยำเกรงพระองค์ขอให้เรายำเกรงพระเจ้านะครับและเราจะเห็นการเลี้ยงดูพระเจ้าเกินความเข้าใจในชีวิตของเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงประเสริฐและวันนี้ข้าหลายได้เข้ามาที่นี่และได้เรียนรู้จากพระประสงค์ของพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์รู้ว่าพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกของพระเจ้าให้ข้าหลายมีความเชื่อและมั่นใจในการทรงเลี้ยงของพระเจ้าต่อไปให้มั่นคงในความรักของพระองค์ตราบข้าหลายจะจากโลกนี้ไป อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนชัยพรครับ